โดยใช้เหล็ก ตัวเท่ากับของมันนะครับ ตัวเท่ากับตัวล็อกตัวนี้นะครับมันคือเหล็กเดียวกันขนาดเดียวกันนะครับ เอามาทำ ตีเส้นนะครับเพื่อที่จะ ตัดเบรก ครับ เมื่อเจาะ เสร็จแล้ว เราก็เย็บเลยนะครับเย็บตรงไหนที่มันเผยขึ้นมานะครับเผยขึ้นมาเราก็เย็บ ตรงขอบนี้ต้องเย็บนะครับขอบสองข้างนี้ เพราะว่าที่เราตัดออกมาปุ๊บตรงนี้ สองข้างนี้เราต้องเย็บนะครับเพื่อให้มันสนิท กับตัวขอบ สี่หุ่นนะครับ เห็นไหมครับ ตัด8ช่องครับ8ตัว เสร็จแล้วก็ ใส่ตัวล็อกแบบนี้นะครับ ได้ไปก็ทำแบบนี้นะครับถ้าใครสั่งชุดประกอบไปก็ ไปประกอบกับถังตัวเอง ก็ดูตามคลิปแล้วก็ทำตามเลยนะครับ ซึ่งชุดที่ให้ไปก็คือประกอบใส่ได้แบบนี้หมดเลยนะครับไม่มีแต่ถังไปให้ แค่นั้นแหละ โอเคนะครับทีนี้ก็ จะมาเอาให้จบเลยนะครับในคลิปนี้ก็ จะเก็บขอบด้านล่างนะครับ เก็บขอบด้านล่างโดยการคลิปนะครับ โดยการคลิปแล้วก็พับ ขอบยังไงให้มันดูเรียบร้อยแล้วก็ ดูสวยงามนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวไปเลยเพราะว่า ยังไม่ได้ทำงานเลยวันนี้ครับเพราะว่าจะ มีติดค้างอยู่เยอะเลย พอดีเรามาทำคลิปก่อนโอเคนะครับ ครับผม สำหรับการเก็บขอบเมทัลชีท ด้านล่างนะครับก็ สิ่งที่ต้องมีก็คือ เป็นปากกาเมจิกนะครับแล้วก็ ฟุตหรือ เป็นเหล็กอะไรก็ได้ครับขนาด1 นิ้วเพื่อที่จะมาทำการ มัดเส้นเพื่อที่จะ คลิป บากตรงรอยเส้นนะครับเพื่อที่เราจะได้พับขอบให้มันได้ง่ายนะครับเพราะว่าถ้าไม่มีพวกนี้ มันจะช้าครับแล้วก็ ทำให้ ช่องระหว่าง อันเนี้ยมันไม่เสมอกัน ช่องระหว่างแต่ละช่องเนี่ยครับที่เรา mark ไว้แล้วเราจะต้องทำการเอากรรไกร เพื่อที่จะ มา ตัดนะครับตัด มันจะไม่เท่ากันก็ต้องมีตัวนี้นะครับขนาด1 นิ้วนะครับเป็นเหล็กแบนก็ได้เหล็กฉากก็ได้ เป็นฟุตก็ได้แล้วแต่ขนาด2 เซนครึ่งหรือ1 นิ้วนะครับ เสร็จแล้ว เราก็ เอาเมจิกมาพาดบนขอบนะครับ พาดบนขอบถัง โดยที่ว่าเรา จะ ให้ พาดบนขอบถังแล้วก็ให้หัวมันทิ่มๆหน่อยนะครับอย่าให้มันเสมออย่างนี้นะครับเพราะว่าถ้าเสมออย่างนี้ พับขอบออกมาขอบนี้มันจะ อยู่บนขอบ ของตูดถังตัวนี้นะครับเวลาเราเคลื่อนย้ายนู่นนี่นั่นมันก็จะทำให้ เสียหายตัวนี้ได้นะครับเพราะว่า จะให้มันอยู่ใต้ขอบนี้ นิดหนึ่งเราก็ต้องเอียงหน่อยครับเอียงให้มัน องศาให้มัน ประมาณนี้ครับเสร็จแล้วก็ ตีเส้นเลย ตีเส้นเสร็จเราก็เอา ฟุตเหล็กหรือฉากที่เราเตรียมไว้นะครับ มาทำการ mark เส้น เพื่อที่เราจะได้คลิปนะครับ mark จากช่วงรอยต่อตรงนี้นะครับรอยต่อของเมทัลชีทมันจะมีรอยต่อ ก็ mark ไล่ไปเลย ครับเมื่อเรา mark เส้นเสร็จแล้วนะครับ มันก็จะได้ประมาณนี้นะครับ มันก็จะเท่ากัน รอย mark เส้น ตรงที่เราจะ ทำการบากเส้นนะครับก็จะเท่าๆกันหมด ทุกช่องนะครับ แล้วก็จะพับง่ายแล้วก็จะทำให้ สวยงามด้วยนะครับ จริงๆก็ไม่สวยงามก็ได้ครับบางคนก็อย่างนี้เลยก็ได้ครับตัดให้แต่มันเสมอ ถ้าเราไม่ต้องการแบบพับขอบนะครับก็ ก็สั่งเขาตัดมาให้เสมอนี่เลย เสมอ จากบนถึงล่างนี่ก็ให้เสมอตูดนี่เลยไม่ต้องพับนะครับ แต่ผมต้องจำเป็นต้องพับนะครับเพื่อความสวยงามแล้วก็ ป้องกันเมทัลชีท มัน หล่นนะครับมันก็ไม่หล่นหรอกพูดถึงแต่ว่าเพื่อที่จะให้มันมิดชิดนะครับ ให้มันสวยงามนะครับสวยงามแล้วก็แข็งแรง โอเคนะครับเสร็จแล้ว เมื่อมาร์กเส้นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเสร็จแล้วก็ กรรไกรที่เป็นกรรไกรตัดพวกไอ้นี่ครับตัดสังกะสี คมกริบเลยครับตัวนี้สโลครับ ตัดง่ายมาก เสร็จแล้วเราก็ไล่ตัดไปเลยนะครับไล่ตัดแบบเป็น ช่องเป็นช่องจนครบ ไปเลยนะครับ เนี่ยครับอย่างเงี้ยโอเคนะครับ เสร็จแล้วก็หาเหล็กแบน ขนาด1 นิ้วครึ่งนะครับ หรือจะเป็น2 นิ้วก็ได้ หรือจะเป็นนิ้วหนึ่งก็ได้แล้วแต่หาได้ในบ้านของเรานะครับ แล้วก็ทำการพับขอบเลยนะครับโดยการ เราต้องพับจาก รอยต่อนะครับมันจะมีรอยต่อของเมทัลชีทนะครับ เนี่ยครับ รอยต่อระหว่างแผ่นตัวนี้นะครับ สุดท้ายที่เราคลิป ตัวสุดท้ายนี่มันจะมี ส่วนเกินที่เป็น เศษเล็กๆอยู่นะครับพับจากนี่เลยนะครับ เอาเหล็กตัวนี้ครับดันสังกะสี ดันเมทัลชีทไว้นะครับเสร็จแล้วก็เอานิ้วนะครับพับลง ซึ่งการพับ ลงมันก็ พับลงแค่นี้ก่อนนะครับ ดันแล้วก็พับลงดันแล้วก็พับลง ใส่ถุงมือด้วยนะครับเดี๋ยวมันบาด ค่อยมาเคาะไล่นะครับทีหลัง พับลงไปเรื่อยๆเลยครับ จนสุด เมื่อพับขอบ จนรอบแล้วนะครับชนกันหมดแล้วทีนี้ก็ ตีลงเลยนะครับตีพับลงเลย ก็ไล่จากตรงที่รอยโตมาเรื่อย เอานิ้วนะครับเอานิ้วกดแผ่นเมทัลชีทกดลงนะครับ เคาะตรงสันนะครับเคาะตรงสัน เอาแผ่น ตัวเหล็กตัวนี้นะครับที่เราใช้เมื่อกี้เนี่ย ครับ เมื่อเสร็จออกมาแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ซึ่งก็ ใช้ได้เลยทีเดียวครับ สวยงามเลยทีเดียว เก็บขอบด้านล่างนะครับ ก็ดีกว่าไม่ได้เก็บขอบนะครับ ดีกว่าไว้เฉยๆแบบนั้นนะครับ มันดูไม่ เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ ไม่แข็งแรง อันนี้ก็ช่วย แข็งแรงขึ้นอีก เยอะเลย แล้วก็ เรียบร้อยด้วยครับ ปิดสนิทเลย เพื่อไม่ให้ เซรามิกไฟเบอร์มัน อยู่ข้างในนะครับ ให้มันอยู่ข้างในสนิทเลย เผื่อมันจะร่วงลงมาเวลามันใช้งานไปนานๆไปมันจะร่วงลงมามันจะเปื่อยนะครับ ก็ อันนี้ก็สนิทเลยโอเคนะครับ คลิปนี้ก็ มาบอก กล่าวกัน เผื่อมันจะมีประโยชน์นะครับสำหรับท่านที่ทำใช้เองหรือว่า จะเอาไปทำใช้เพื่อเป็นการค้าอะไรก็ทำไปเลยนะครับ สำหรับในสูตรของผมไม่ได้มีลิขสิทธิ์อะไรทำไปเลย แต่ถ้าทำไม่ได้ก็ท่านใดที่ว่า อยากมีเอาไปใช้ทำไม่ได้ก็ทักมาหาผมนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ